จากจำนวนเด็กนักเรียนชั้นประถมทั้งสองโรงเรียน แล้วก็ยังมีโรงเรียนอื่นเพิ่มเติมภายหลังอีก รวมเด็กแล้วประมาณสิบกว่าคน แล้วก็ได้สิ่งของต่างๆให้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆ จะได้นำมาถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดกันต่อไป บันทึกของอาจารย์นฤมลว่านเครือ การฝึกสอนมโนมยิทธิของข้าพเจ้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้าพเจ้าไปงานพิธีสะเดาะเคราะห์และปลุกเสกพระคำข้าวที่วัดท่าซุง หลังจากกลับจากวัดวันที่ สิบแปด พฤษภาคมไปโรงเรียนวันแรก บอกนักเรียนว่า ถ้านักเรียนอยากไปเที่ยวสวรรค์ ให้นักเรียนสมาธิดีๆ แล้วครูจะพาไปเที่ยว ก็ให้นักเรียนนั่งสมาธิ เมื่อออกจากสมาธิแล้วถามนักเรียนว่า ดีไหม นั่งสมาธิสบายดีไหม นักเรียนทุกคนตอบว่า ดี สบาย มีความสุขดี สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา วันนี้พานักเรียนชั้นป หก จำนวน สิบสอง คนนั่งสมาธิ สมาทานพระกรรมฐานเหมือนที่หลวงพ่อสอน พอเสร็จแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ แล้วก็คิดว่าจะนั่งสมาธิธรรมดา เพราะใจยังไม่กล้าที่จะสอนนักเรียนและไม่แน่ใจว่าจะสอนได้ แต่ขณะที่นั่งได้ไม่กี่นาที จิตก็จับภาพพระพุทธเจ้าปางนิพพานได้ และมีความรู้สึกว่าจะต้องสอนวันนั้น จึงให้นักเรียนเปลี่ยนคำภาวนาจากพุทโธ เป็นนะมะพะทะ พอนักเรียนภาวนาไปสักพัก ก็ถามนักเรียนว่า เห็นใครมาอยู่ข้างหน้าของนักเรียนไหม นักเรียนตอบพร้อมกันว่ามี ข้าพเจ้าก็มีความมั่นใจว่าจะต้องพาเขาไปได้ จึงให้นักเรียนบอกภาพที่เห็น เขาบอกเห็นพระพุทธเจ้า ก็ให้บอกถึงลักษณะการแต่งกาย เขาก็บอกตั้งแต่พระบาทจนถึงพระเศียรเป็นปางนิพพาน จึงขออำนาจบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพานักเรียนไปยังพระจุฬามณี ถามนักเรียนว่าเห็นพระเจดีย์ไหม พระเจดีย์มีกี่องค์ นักเรียนตอบหลายองค์ องค์กลางเป็นองค์ใหญ่ บอกเจดีย์มีธงสองแฉก และมีแก้วใสที่ปลายยอดเจดีย์ เจดีย์เป็นองค์แก้วแพรวๆสวยงาม แล้วพานักเรียนไปหน้าประตูพระจุฬามณี พบท่านพี่มเหศักดิ์ ก็ให้นักเรียนกราบท่านและขออนุญาตท่านเข้าไปในพระจุฬามณี ขึ้นบันไดไปกราบพระพุทธเจ้า หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษี แล้วพานักเรียนไปสวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงหก พี่ที่สวรรค์ชั้นที่ห้า เสกกระต่ายให้เด็กคนละตัว ดอกไม้ให้คนละดอก ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา วันนี้พาเด็กนักเรียนนั่งสมาธิและสอนมโนมยิทธิ วันนี้พานักเรียนไปพระจุฬามณี แล้วพาไปสวนนันทวัน สระโบกขรณี นักเรียนพากันลงไปเล่นในสระ ขี่ปลาขี่เต่า บางคนจับหางปลาแล้วว่ายตามปลาไป ขึ้นจากสระถามนักเรียนว่าตัวเปียกไหม นักเรียนตอบว่าไม่เปียก แล้วพานักเรียนไปเที่ยวสวนผลไม้ นักเรียนขอผลไม้จากพี่นางฟ้า ไปเที่ยวสวนจิตรลดา แล้วพานักเรียนไปตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงหกและนิพพาน ขึ้นไปกราบพระพุทธเจ้าที่วิมานของท่าน และขออำนาจบารมีพระพุทธเจ้า ไปยังวิมานของทุกคน บอกให้นักเรียนขึ้นไปนั่งและนอนในวิมานของตนเอง ทุกคนตื่นเต้นดีใจที่เห็นวิมานของตนเองได้ ตอนขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นที่ห้า พี่นางฟ้าเสกลูก ไล่มืออ่านไม่ชัดให้นักเรียนคนละตัว ดอกไม้คนละดอกและกลับไปพระจุฬามณี กราบลาพระพุทธเจ้าและหลวงปู่ปานและหลวงพ่อฤาษี และกลับลงมา สิบหกนาฬิกาพอดี ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา วันนี้พานักเรียนไปพระจุฬามณีและสวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงหก วันนี้พี่นางฟ้าสวรรค์ชั้นที่ห้า เสกผลไม้และดอกไม้ให้นักเรียน พานักเรียนไปกราบท่านพ่อท่านแม่พระอินทร์ที่วิมานของท่าน และไปกราบพระศรีอริยเมตไตรที่วิมานของท่าน แล้วพาเด็กไปป่าหิมพานต์ด้วย พบพี่ช้างน้อยหลายเชือก พี่กินรี พี่ลิง พี่นกแก้ว พี่ผีเสื้อและพี่แมลงปอ และพบท่านลุงครุฑ ท่านลุงพาไปเขาพระสุเมรุ แล้วไปนิพพาน ไปกราบพระพุทธเจ้า และให้นักเรียนเข้าไปวิมานของตัวเอง วันนี้ให้นักเรียนพบพ่อแม่ในอดีตชาติของนักเรียน ที่วิมานของท่านพ่อท่านแม่พระอินทร์ เด็กหญิงอารีรัตน์ปิติจนร้องไห้ออกมาดังๆ เด็กหญิงไพลินน้ำตาไหลเป็นคราบขณะออกจากสมาธิ เด็กชายบัญชาบอกว่าท่านเจ้าแม่กวนอิมหอมแก้ม แล้วขอให้เรียกท่านว่าแม่ แล้วกอดเด็กชายบัญชาร้องไห้ แล้วบอกว่าดีใจที่ได้พบ เมื่อคืน ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เด็กชายบัญชาบอกว่าไปเที่ยวสวรรค์พบหลวงปู่ปาน หลวงปู่ปานให้นางฟ้าเอาชุดบนสวรรค์มาเปลี่ยนให้ แล้วพาไปสอนเสกของที่เขาวงกต ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สามสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พานักเรียนนั่งสมาธิ และพาไปพระจุฬามณี พาไปสวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงหก พาไปพบท่านพ่อท่านแม่พระอินทร์ที่วิมานของท่าน แล้วพาไปพบหลวงปู่แหวนที่วิมานของท่าน พาไปวิมานของท่านพระศรีอริยเมตไตร และพานักเรียนไปพบท่านพ่อท่านแม่ในอดีตชาติ เด็กชายนรินทร์พบท่านพ่อของเขาแล้ว ถามท่านพ่อว่าอยู่ชั้นใด ท่านพ่อบอกว่าอยู่ชั้นที่สอง เขาดีใจมาก เด็กชายชัยวัฒน์บุญคาด จะเข้าวิมานของตนเองเข้าไม่ได้ มีหมอกควันดำ เขาบอกว่าเขาท่องพุทโธ ควันดำจางไปแล้วจึงเข้าได้ พาไปป่าหิมพานต์ พบท่านพี่บนป่าหิมพานต์มากมาย แล้วไปเมืองลับแล ไปเขาพระสุเมรุ ไปนิพพาน ไปกราบพระพุทธเจ้าองค์ปฐม และพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่วิมานของท่าน และไปกราบท่านแม่ศรีที่วิมานของท่าน ไปที่วิมานของตนเองบนนิพพาน ขอเห็นวิมานข้างเคียง แล้วกลับไปพระจุฬามณีเพื่อลาพระพุทธเจ้า หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษี แล้วกลับลงมา เด็กที่ฝึกได้คือเด็กชายบัญชากันทวงศ์ เด็กหญิงจารุณีมณี เด็กหญิงไพลินบุญมา ซึ่งจะได้นำเรื่องเล่ามาลงให้อ่านกันเป็นลำดับต่อไป สวัสดี